ก็มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่าเฮ้ย มีที่ดิน1ไร่สร้างบ้านได้กี่หลัง มีที่ดิน200วาสร้างบ้านได้กี่หลัง มีที่ดิน300วาสร้างบ้านได้กี่หลัง มีที่ดิน2ไร่ สร้างบ้านได้กี่หลัง ก็ <laughs> มันตอบยากนะครับ มันตอบยาก ถ้าให้ตอบแบบถ้วนๆเลยก็ไร่หนึ่งสร้างได้ประมาณ6หลังอะไรประมาณเนี้ย อันนี้คือตอบแบบง่ายๆนะ ตอบแบบง่ายนะครับ แต่จริงๆแล้วมันตอบ อย่างเงี้ยบางทีมันก็ไม่ค่อยได้ไง จริงๆแล้วมันต้องอยู่ที่ขนาดที่ดินนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้สอนแล้วกันนะ สอนวิธีดูว่าเฮ้ย เราจะรู้ได้ไงว่า ไร่หนึ่งอะไรเงี้ยสร้างบ้านได้กี่หลังอะไรเงี้ยนะครับ อย่างแรกเลยนะ เราต้องรู้ขนาดที่ดินนะครับ ว่าที่ดินของเราเนี่ยหน้ากว้างเท่าไหร่ ความลึกเท่าไหร่นะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะนะครับ ให้วัดที่โฉนดตัวจริงนะครับ โฉนดตัวจริงจะมีบอกอยู่นะ ก็คือใช้ไม้บรรทัดวัดนะครับ จะมีมาตราส่วนบอกอยู่นะครับ อยู่ตรงขวามือนะครับ จะเป็น1ต่อ500 1ต่อ1000นะครับ1ต่อ500 1ต่อ1000 1ต่อ1,500 1ต่อ2,000นะครับ มาตราส่วนตรงนี้นะครับ จะบ่งบอกนะครับว่า เส้นที่เขาขีดในโฉนดเนี่ยขนาดที่ดินเนี่ยว่ามันขนาดเท่าไหร่นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่รู้นะ ก็ทักมาทางไลน์ถามผมได้นะครับ มันจะมีมาตราส่วนตรงขวามือบอกอยู่นะ เช่น ถ้าเห็นคำว่า1ต่อ1000แปลว่า1มิลเท่ากับ1เมตรงงไหม นะครับ เห็นรูปที่ดินที่เราเขียนในโฉนดไหมนะครับ เนี่ยคือมาตราส่วนย่อลงมานะครับ เราก็วัดเลยนะครับ ใช้ไม้บรรทัดวัดแต่ต้องวัดโฉนดตัวจริงนะครับ ถ้าไม่ใช่ตัวจริง ถ้าเป็นสำเนานะครับ ก็ต้องถ่ายเอกสารเท่าโฉนดตัวจริงนะครับ สำคัญนะ วัดกระดาษ A4 ไม่ได้นะครับ สมมติมาตราส่วนเป็น1ต่อ1000นะครับ เราก็ไม้บรรทัดวัดเลยนะครับ ว่ากี่เซน ถ้า1เซนก็แปลว่า10เมตร ถ้า2เซนก็แปลว่า20เมตรงงไหม <laughs> เนี่ยถ้า1ต่อ500แปลว่า1มิลเท่ากับ50เซนมันจะลดไปครึ่งหนึ่งนะครับ แปลว่า1เซนเท่ากับเมื่อกี้มัน10เมตรใช่ไหมอันนี้เป็น5เมตรนะงงไหม <laughs> นะครับ เราต้องรู้มาตราส่วนตรงนี้นะครับ ถ้า1ต่อ2,000ก็แปลว่า1เซนเท่ากับ20เมตรงงไหม <laughs> เราก็ใช้บรรทัดวัดเลยนะครับ ว่ามันกี่เซนแล้วก็มาตราส่วนมันเท่าไหร่นะครับ สมมติเรารู้แล้วที่ดินตรงนี้หน้ากว้างเอาเท่าไหร่ดีอะ40แล้วกันนะครับ ถ้าหน้ากว้าง40เมตรนะครับ ถ้ามาตราส่วน1ต่อ1000ก็เป็น4เซน งงไหมนะครับ สมมติหน้ากว้าง40เมตร ลึก 40 เมตรเหมือนกัน 45 เมตรอะไรเงี้ยนะครับ เราก็รู้แล้วว่าหน้ากว้าง 40 เราจะทำยังไงดีเราจะแบ่งถนนตรงกลางแบ่งถนนตรงกลางกี่เมตรดีนะครับ แบ่งถนนตรงกลางสัก 7 เมตรแล้วเราจะเหลือฝั่งละเท่าไหร่นะครับสมมติ 40 ลบ 7 นะครับ 40 ลบ 7 ก็เหลือเท่าไหร่อ่ะ33 33 หาร 2 ก็แปลว่าเท่าไหร่อ่ะ16ใช่ไหม 16 ครึ่งวะนะครับ ก็แปลว่า สมมติถ้าที่ดินหน้ากว้าง 40 เมตรแบ่งถนน 7 เมตรแปลว่า2ฝั่งเนี่ยจะเหลือ ฝั่งละ16 เมตรครึ่งครับใช่ไหม <laughs> เนี่ยคิดประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็หันหน้าชนกันก็ได้สมมติหันหน้าบ้านชนกันนะครับ แปลว่าความลึกของบ้านเนี่ย16 เมตรครึ่งงงไหม <laughs> ครับงงไหม แล้วเราก็ต้องมาคำนวณละเฮ้ยหน้าบ้าน ความลึกของบ้าน16 เมตรครึ่งมันพอหรือเปล่านะครับมันพอทำได้ไหมแต่จริงๆแล้วทำได้นะ ถ้าความลึกของบ้านประมาณ16 เมตรครึ่งเนี่ยทำได้นะครับ แล้วความลึกล่ะมันลึกเท่าไหร่นะครับสมมติมันลึก40 เมตร แล้วเราก็ต้องวิเคราะห์ดูแล้วว่าเฮ้ยเราจะทำบ้านหน้ากว้างเท่าไหร่ดีถ้ามันลึก16 เมตรครึ่งเนี่ยนะครับ หน้ากว้าง12 เมตรพอไหมอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับให้มันลงล็อกกันลงตัวกันนะลองหารให้มันลงตัวกันนะครับเราจะสร้างบ้านเนี่ยกี่ตารางวาดีอะไรเงี้ยเอา50 60เราก็ลอง บวกดูนะครับ แล้วเราก็จะรู้ส่วนเรื่องคำนวณเป็นตารางวาเนี่ยมันก็คือ ใช้ความกว้างคูณความยาวนะครับหน่วยเป็นเมตรนะครับ สมมติหน้ากว้าง12 เมตร ความลึก16 เมตรก็คูณกัน12คูณ16นะครับเท่ากับ มันจะออกมาเป็นตารางเมตรนะครับแต่ว่าเราจะหาตารางวานะครับเราเอามาหาร4นะครับ16คูณ12เท่ากับแล้วก็กดหารแล้วก็กด4นะครับมันจะออกมาเป็นตารางวานะครับเราก็จะได้รู้ว่าเฮ้ย มันตรงตามคอนเซปต์เราหรือเปล่าเราอยากได้ประมาณ50วาอะไรประมาณนี้นะครับเราจะได้ลองแบ่งดูว่าเราจะเอาหน้ากว้างลึกเท่าไหร่ดีนะครับหน้ากว้าง12ลึก 16.5 แล้ว ขนาดที่เหลือมันแบ่งลงตัวไหมถ้ามัน40เมตรนะครับหน้ากว้าง12 12 12 12ก็24 24บวก24ก็เป็น48นะถ้า48เมตรเนี่ยถ้าที่ดิน มันไร่หนึ่งมันลึก48เมตรเนี่ยมันจะได้ฝั่งละ4หลังเลยงงไหมนะครับ แต่ถ้ามันไม่ถึง48เราก็ต้องมาคำนวณดูแหละเอ้ยเอาหน้ากว้าง10เมตรไหม10เมตรก็แคบไปถ้า10เมตร16เนี่ยมันจะไม่ถึงน่าจะ40วาต้นๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ถ้ามันแบ่งได้ล็อกละ4อะไรเงี้ยมันก็ได้8หลังอะไรประมาณเนี้ยถ้ามันแค่40เมตรก็อาจจะ12 12 24 24บวกกับอีก12ก็เป็น36 36เมตร มันก็ไม่ได้เหลือเศษ4อีกนะครับแปลว่าได้ฝั่งละ3แต่ว่าหลังสุดท้ายเนี่ย อาจจะหน้ากว้าง16เมตร16บวก16อะไรประมาณนี้นะครับงงไหม นะครับก็เป็น4หลังเนี่ยได้12ความกว้าง12ลึก 16.5 4หลังแล้วก็อีก2หลังเนี่ยกว้าง16ลึก 16.5 อะไรประมาณนี้งงไหมนะครับ แล้วเราก็ลองเล่นดูได้นะลองเล่นดูว่าเฮ้ยถ้าเรา ปรับเป็น11เมตรล่ะหน้ากว้าง11เมตรล่ะเราจะมีแบบบ้านลงไหมถ้าปรับเป็นหน้ากว้าง10เมตรล่ะ เราจะมีแบบบ้านลงไหมเราก็ลองเล่นดูว่าอยากได้แนวไหนอยากได้หน้ากว้างขนาดไหนอยากได้บ้านทรงไหนอะไรเงี้ยเราก็ต้องลองปรับเล่นที่ดินแบบนี้ดูนะครับก่อนจะแบ่งนะครับ ประมาณเนี้ยคร่าวๆนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้สำหรับการแบ่งที่ดินอย่างงู้นอย่างนี้นะครับก็ถามผมเยอะเรื่องนี้แต่ว่าตอบให้ไม่ได้นะ <laughs> บางทีก็ไร่นึงถามผมมาไร่นึงตั้งได้กี่หลังก็ตอบแบบทวนๆไปว่าประมาณ6หลังครับประมาณเนี้ยนะ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับเปิดรับสมัครแล้วนะครับสำหรับคอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านขายรุ่น10แล้วนะครับเรียนสดเนี่ยวันที่5ถึงวันที่9ธันวานะครับเป็นรุ่นสุดท้ายของปีแล้วนะครับ สอนแบบอัดแน่นอัดเต็มให้เหมือนเดิมนะครับราคาเนี่ยสุดพิเศษมากๆนะครับสอนตั้งแต่ยังไม่มีพื้นฐานเลยนะครับตั้งแต่หาที่ดินเจรจานะครับคุยกับผู้รับเหมาก่อสร้างไม่ให้โดนโกงนะครับขั้นตอนการก่อสร้างขั้นตอนการดูแบบต่างๆนะครับสอนให้แบบละเอียดเลยนะครับ ไม่มีทุนนะครับก็เรียนได้นะเพราะว่าสอนเหมือนกันนะครับว่ากู้แบงก์ยังไงนะครับไม่มีเครดิตก็กู้ได้นะใช้ชื่อลูกค้ากู้สร้างอย่างงู้นอย่างนี้นะครับคือ มีทุนแค่หลักหมื่นหลักหมื่นต้นๆนะครับก็เริ่มได้อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ถ้าสนใจเรียนนะครับถ้าชอบเกี่ยวกับด้านนี้อยากเป็นเจ้าของโครงการนะครับอยากสร้างบ้านขายเป็นเจ้าของโครงการนะครับ ก็สามารถสมัครเข้ามาเรียนได้นะราคาสุดพิเศษมากๆนะครับแค่ 2,900 นะครับเรียนสดออนไลน์นะครับสอนใน Facebook กลุ่มปิดนะครับสนใจเรียนทักไลน์มาเลยครับ